สวัสดีค่ะ พบกับการเจาะลึกของเราอีกครั้งนะคะ วันนี้มีเรื่องใกล้ตัวมากๆเลยค่ะ คืออาการตาล้า ตาแห้ง ตาเบลอๆ เวลาเราจ้องจอนานๆเนี่ยเป็นกันเยอะเลยนะคะ ยุคนี้
ใช่ครับ เรียกว่าเป็นปัญหาสามัญประจำออฟฟิศหรือแม้แต่คนที่ใช้มือถือเยอะๆ ก็เป็นได้ครับ
วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันค่ะว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้น แล้วมีวิธีแก้ปัญหายังไงบ้าง จากข้อมูลที่เรารวบรวมมานะคะ เราจะมาดูสาเหตุหลักๆ แล้วก็เอ่อมี สาม เทคนิคสำคัญเลยที่จะช่วยดูแลดวงตาของเรา
ครับผม
เป้าหมายก็เพื่อให้เข้าใจวิธีรับมือกับปัญหานี้ได้อย่างถูกต้องอ่าจะได้รักษาดวงตาคู่สำคัญของเราไว้ใช้นานๆค่ะ
ครับ เริ่มที่สาเหตุก่อนเลยไหมครับว่าทำไมจ้องจอแล้วตามันล้า
ได้เลยค่ะ ทำไมคะ
คือสาเหตุหลักๆ ที่ทำให้ตาล้าเนี่ยเอ่อมีอยู่สองอย่างครับ เรื่องแรกเลยคือ กล้ามเนื้อตาเราต้องทำงานหนัก เหมือนมันเกร็งค้างอยู่ท่าเดียวตลอดเวลา นึกภาพตามง่ายๆ ก็เหมือนเรายกของหนักๆค้างไว้อะครับ
อ๋อ
ไม่ยอมวางสักที กล้ามเนื้อมันก็ล้าใช่ไหมครับ กล้ามเนื้อตาก็เอ่อคล้ายๆกันเลยครับ
เข้าใจเลยค่ะ คือเหมือนกล้ามเนื้อมันไม่ได้พักเลย แล้วอีกสาเหตุล่ะคะ เห็นว่าเกี่ยวกับการกระพริบตาด้วย
ใช่เลยครับ เรื่องนี้สำคัญมาก แล้วคนมักไม่ค่อยรู้ตัวด้วยนะครับ คือปกติเราจะกระพริบตาประมาณเอ่อสิบห้าถึงยี่สิบ ครั้งต่อนาทีได้
ค่ะ
แต่พอเราตั้งใจจ้องจอมากๆ สมาธิเราไปอยู่ตรงหน้าจอหมดเลย อัตราการกระพริบตามันลดฮวบลงไปเหลือแค่ประมาณ ห้าถึงเจ็ด ครั้งต่อนาทีเองครับ
โห ลดลงเยอะขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ครับผม ลดไปเกินครึ่งเลย
มิน่าล่ะตาถึงแห้งกันง่ายๆ เพราะพอกระพริบตาน้อยลง น้ำตาก็เคลือบผิวตาไม่พออย่างนี้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ พอน้ำหล่อเลี้ยงมันไม่พอไม่ทั่วถึง ก็เลยเกิดอาการตาแห้ง แสบตา เคืองตาตามมาได้ง่าย ๆ เลยครับ
ฟังดูเป็นปัญหาที่เหมือนจะเลี่ยงยากนะคะในชีวิตประจำวัน แต่ก็พอจะมีเทคนิคช่วยใช่ไหมคะ อย่างที่ได้ยินกันบ่อยๆ เลยคือกฎ ยี่สิบ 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 อันนี้มันช่วยเรื่องกล้ามเนื้อตาเกร็งเมื่อกี้หรือเปล่าคะ
ใช่ครับ อันนี้เป็นเทคนิคที่ช่วยเรื่องกล้ามเนื้อตาได้ดีเลย หลักการง่าย ๆ เลยนะครับ คือทุกๆ ยี่สิบ นาทีที่เราทำงานหน้าจอ ให้เราพักสายตาจากจอแป๊บหนึ่ง แล้วมองไปที่อะไรก็ได้ที่อยู่ไกลๆออกไป อย่างน้อย ยี่สิบ ฟุต หรือประมาณ หก เมตร
หก เมตรก็คือไกลพอสมควรนะคะ
ครับ แล้วก็มองค้างไว้สัก ยี่สิบ วินาที
อ๋อ ยี่สิบ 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 ก็คือ ยี่สิบ นาที พัก ยี่สิบ วิมองไกล ยี่สิบ ฟุต
ถูกต้องครับ มันเหมือนการเอ่อยืดเส้นยืดสายให้กล้ามเนื้อตาที่มันเกร็งอยู่ได้ผ่อนคลายลงบ้าง
เหมือนให้กล้ามเนื้อได้พักเบรกสั้นๆ เนาะ
ประมาณนั้นเลยครับ แล้วการพักแบบนี้ยังช่วยเรื่องการไหลเวียนเลือดไปเลี้ยงดวงตาให้ดีขึ้นด้วยนะครับ
อืม ดีจัง
อาจจะลองตั้งนาฬิกาเตือนง่ายๆ หรือใช้แอปช่วยเตือนก็ได้ครับ เดี๋ยวนี้มีเยอะแยะเลย จะได้ไม่ลืมทำเป็นประจำ
น่าสนใจค่ะ ทำได้ไม่ยากด้วย งั้นจากเรื่องกล้ามเนื้อตาล้ามาถึงเรื่องตาแห้งบ้าง นอกจากพยายามกระพริบตาให้บ่อยขึ้นแล้ว มีอะไรช่วยได้อีกไหมคะ เห็นบางคนใช้น้ำตาเทียมกันเยอะเลย
ครับ น้ำตาเทียมก็เป็นตัวช่วยที่ดีครับ โดยเฉพาะคนที่ตาแห้งมากๆเลย
ค่ะ
แต่ว่ามีข้อควรระวังนิดหน่อยในการเลือกใช้เหมือนกันนะครับ ถ้าเราจำเป็นต้องหยอดบ่อยๆ แบบว่าวันละหลาย ๆ ครั้ง ควรจะเลือกชนิดที่เขาระบุว่าไม่มีสารกันบูดหรือ preservative free ครับ
อ๋อเหรอคะ ทำไมต้องไม่มีสารกันบูดล่ะคะ มันต่างกันยังไง
คือสารกันบูดบางชนิดเนี่ยเอ่อข้อดีคือมันช่วยให้น้ำตาเทียมเก็บได้นานขึ้น แต่ถ้าเราหยอดเข้าไปบ่อยๆ สารนี้มันอาจจะสะสมที่ผิวดวงตา แล้วกลายเป็นว่าไปทำลายเซลล์เยื่อบุผิวตาซะเอง
อ้าว แย่เลยสิคะ
ใช่ครับ อาจจะทำให้เกิดการระคายเคือง หรือบางทีก็ทำให้ตาแห้งแย่ลงกว่าเดิมในระยะยาวได้ การเลือกแบบไม่มีสารกันบูดก็เลยจะเอ่อปลอดภัยกว่าสำหรับคนที่ต้องใช้เป็นประจำครับ
เข้าใจแล้วค่ะ เลือกให้ถูกชนิดนี่ก็สำคัญเหมือนกันนะเนี่ย ทีนี้นอกจากพักสายตากระพริบตาใช้น้ำตาเทียมแล้ว การจัดสภาพแวดล้อมนี่สำคัญแค่ไหนคะ พวกตำแหน่งจอ แสงสว่างอะไรพวกเนี้ยค่ะ
โอ้สำคัญมากเลยครับ เรื่องนี้เรียกว่าเป็นหลักการยาโกศาสตร์หรือ ergonomics ที่ดี เรื่องแรกเลยคือระยะห่างจอ ควรจะวางจอให้ห่างจากตาเราประมาณเอ่อหนึ่งช่วงแขนเอื้อมครับ
ค่ะ ช่วงแขน
แล้วก็ความสูงของจอ ขอบบนสุดของจอเนี่ยควรอยู่ระดับสายตาพอดี หรือต่ำกว่านิดหน่อย ให้เรารู้สึกว่ามองลงไปเล็กน้อย ไม่ใช่ต้องแหงนคอหรือก้มหน้ามากไป
แล้วเรื่องแสงล่ะคะ ปรับแค่ความสว่างจอให้พอดีพอดีพอไหมคะ
ความสว่างจอก็ต้องปรับให้พอดีกับแสงในห้อง อันนี้สำคัญครับ แต่มีอีกเรื่องที่คนมักมองข้ามคือ แสงสะท้อนบนหน้าจอ
แสงสะท้อน
ใช่ครับ พยายามอย่าให้มีแสงจ้าๆจากหน้าต่าง หรือจากหลอดไฟเพดานส่องเข้าจอตรงๆ เพราะไอ้แสงสะท้อนนี่แหละครับ ที่มันจะรบกวนการมองเห็นของเรา
มันทำให้ตาล้ามากขึ้นเหรอคะ
ใช่ครับ เหมือนตาเราต้องพยายามเพ่งสู้กับแสงที่มันสะท้อนเข้ามาทำให้กล้ามเนื้อตาทำงานหนักขึ้นไปอีกโดยไม่จำเป็นเลยครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ มีเคสตัวอย่างจากข้อมูลที่เราเจอด้วยใช่ไหมคะ เรื่องคุณตั้ม graphic designer ที่ทำงานหน้าจอหนัก
ใช่ครับ มีเคสคุณตั้มนามสมมุตินะครับ เป็น graphic designer ทำงานหน้าจอวันละ สิบถึงสิบสอง ชั่วโมงเลย
ๆ โห หนักมาก
ครับ เขาก็มีอาการปวดหัวช่วงบ่ายๆประจำเลย แล้วก็ตาพร่ามัวตลอด พอลองเอาเทคนิค สาม อย่างที่เราคุยกันไปใช้จริงจัง ทั้งพักสายตาแบบ ยี่สิบ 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 แล้วก็ใช้น้ำตาเทียมแบบไม่มีสารกันบูดตามคำแนะนำเลยนะครับ แล้วก็ปรับโต๊ะปรับจอใหม่หมดเลย
ค่ะ แล้วผลเป็นยังไงบ้างคะ
น่าทึ่งมากครับ เขาบอกว่าแค่สัปดาห์เดียวอาการปวดหัวของคุณตั้มหายไปเลย
จริงเหรอคะ
ครับ แล้วก็รู้สึกสบายตาขึ้นเยอะ ทำงานได้ดีขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วย
โห อ
แสดงว่าแค่ปรับเปลี่ยนอะไรเล็ก ๆ น้อยๆ พวกนี้ แต่ทำสม่ำเสมอก็เห็นผลชัดเจนได้เลยนะครับ
เยี่ยมเลยค่ะ งั้นสรุปง่ายๆอีกทีนะคะ สาม เทคนิคหลักๆ ที่เราคุยกันวันนี้ ก็คือ หนึ่ง. พักสายตาด้วยกฎ ยี่สิบ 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 สอง. กระพริบตาให้บ่อยขึ้น หรือถ้าตาแห้งก็ใช้น้ำตาเทียมชนิดไม่มีสารกันบูดช่วย และ สาม. จัดโต๊ะทำงานให้ถูกหลักทั้งระยะห่างความสูงจอ แล้วก็สำคัญคือลดแสงสะท้อนบนจอด้วย
ถูกต้องครับ ทั้งหมดนี้เป็นการดูแลเบื้องต้นที่ดีมาก ๆ เลยครับ แต่อยากจะฝากข้อคิดไว้อีกนิดหนึ่งครับว่า นอกจากการบรรเทาอาการเฉพาะหน้าพวกนี้แล้วเนี่ย การมองไปถึงสุขภาพดวงตาในระยะยาวก็สำคัญไม่แพ้กันนะครับ
ยังไงคะ
คือการหมั่นสังเกตอาการผิดปกติอื่น ๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นกับตาเรา หรือว่าการไปตรวจสุขภาพตากับจักษุแพทย์เป็นประจำ ก็เป็นเรื่องที่ไม่ควรมองข้ามเลย เพื่อการดูแลดวงตาของเราให้ดีแบบครบวงจรจริง ๆ ครับ
เป็นข้อคิดที่ดีมากเลยค่ะ การตรวจสุขภาพตาประจำปีนี้ก็สำคัญจริง ๆ เนาะ
ใช่ครับผม